สวัสดีนะทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วันนี้ปู่ก็มีเรื่องเล่าคติสอนใจ ที่อาจจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของทุกคนก็เป็นได้ เรื่องเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า พังพรผู้เสียสละ เรื่องก็มีอยู่ว่า สามีภรรยาคู่หนึ่ง เลี้ยงพังพรไว้ดูเล่น เพราะเห็นว่าน่ารัก ให้อาหารและเล่นหัวกับมันทุกวัน จนมันโตและคุ้นกับคนดี ทำให้ทั้งคู่รักมันมาก ต่อมาภรรยาให้กำเนิดบุตรคนหนึ่ง ทั้งคู่เลี้ยงดูอย่างทนุถนอม ไม่ให้ห่างหูห่างตา เพราะยังไม่ไว้ใจพังพรนัก กลัวจะมากัดลูกเอา วันหนึ่ง ทั้งคู่จำเป็นต้องออกไปนอกบ้าน เมื่อให้อาหารลูกแล้วก็อุ้มใส่เปลจนกระทั่งลูกหลับจึงออกจากบ้าน กะว่าสักชั่วโมงจะกลับ ลูกก็คงยังไม่ตื่น ปรากฏว่าเมื่อสองสามีภรรยาออกจากบ้านไปไม่นาน งูเหลือมตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เลื้อยเข้ามาในบ้านเพื่อมาหาอาหาร ขณะที่เลื้อยเข้าไปใกล้เปลนั้น พังพรมันเห็นเข้า จึงกระโดดกัดงูทันที ทั้งๆที่ตัวมันเล็กกว่ามาก แต่ก็สู้สุดฤทธิ์ งูก็พยายามจะลัดพังพรให้ได้ พังพรก็กระโดดหลบ และกระโดดเข้าหาเป็นพลวัน จนตัวเองเกือบหมดแรง แต่ก็ฮึดสู้กระโดดกัดเข้าที่คองู ฝังเขี้ยวลงไปจนสุด เลือดงูทะลักออกมาเปื้อนเปรอะปากพังพรไปหมด ไอ้เจ้างูพยายามดิ้นเท่าไหร่ พังพรก็ไม่ยอมคายเขี้ยว ในที่สุด งูทนพิษพังพรไม่ไหวสิ้นใจตายตรงนั้น เวลาผ่านไป สองสามีภรรยากลับมา พังพรรีบออกไปต้อนรับเพื่อเสนอหน้า ว่าได้ทำวีรกรรมอันสำคัญ ช่วยให้ลูกเจ้าของบ้านพ้นภัยจากการเป็นเหยื่อของงูเหลือมยักษ์ได้ ฝ่ายภรรยาเห็นเลือดที่ปากพังพรเท่านั้น ก็คิดว่าพังพรคงกัดลูกของตัวเข้าให้แล้ว เลือดยังกบปากอยู่เลย คิดแล้วก็ให้แค้นนัก คว้าท่อนไม้ที่ใกล้มือได้ ก็หวดเข้าที่หัวพังพรไม่ยั้ง จนพังพรเละคามือ แล้วก็รีบวิ่งเข้าไปในห้อง แต่อนิจจา ลูกนอนหลับปุ๋ยอยู่บนเปล เห็นซากงูเหลือมขนาดใหญ่นอนตายจมกองเลือดอยู่ข้างเปล ทำให้รู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ก็รีบวิ่งกลับไปที่ประตู อุ้มซากพังพรขึ้นมาแนบอก ร้องไห้โฮ รำพึงรำพัน ขอโทษ ขอโทษ แม่ผิดไปแล้ว แม่ทำให้เจ้าต้องตายเพราะความโมโหหุนหันแท้ๆ แต่ก็สายไปเสียแล้ว เรื่องนี้สอนให้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็น หรืออย่างที่เราเข้าใจ จึงอย่าเพิ่งด่วนเชื่อ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเชื่อหรือปฏิเสธไป ตามที่ได้เห็นหรือตามที่ได้ยินมา มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเห็น หรืออย่างที่เราคิดก็ได้ ที่ถูกที่ควรเราควรจะรับฟังไว้ก่อน พิจารณาให้รอบคอบถ้วนที พิสูจน์ให้เห็นจริง ให้ได้ความแน่นอนเสียก่อน ค่อยเชื่อหรือปฏิเสธ ไม่อย่างนั้นแล้ว ความวู่วามอาจทำให้เราทำเสียเรื่อง เกิดความเสียหายร้ายแรง หรือทำให้เรื่องบานปลายไปกันใหญ่ก็ได้ มีหลายคนที่ต้องมาเสียใจภายหลัง เพราะความด่วนตัดสินใจ ชี้ผิดชี้ถูกโดยที่ยังไม่ได้พิจารณาหรือไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน ทำอะไรไปโดยหุนหันพลันแล่น เชื่อเพียงสิ่งที่ได้เห็น สิ่งที่ได้ยิน ในกรณีด่วนตัดสินใจนี้ หากเป็นเรื่องสำคัญ ก็จะเสียหายบานปลายใหญ่โต ถึงกับเสียเงินเสียทอง เสียชื่อเสียง เสียบ้านเสียเมืองก็ยังมีมาให้เห็น ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องเล่าสอนใจ เรื่องเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า อารมณ์ทำงาน เรื่องก็มีอยู่ว่า มีชายคนหนึ่งเดินทางจากกรุงเทพ เพื่อไปตากอากาศริมทะเลแถวบางแสน ผ่านหมู่บ้านอ่างศิลา ที่มีโรงงานแกะสลักหินอยู่จำนวนมาก แกนึกเคลิ้มจึงแวะหน้าโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงงานใหญ่ พอเข้าไปในโรงงานก็เดินชมรูปสลักหิน เดินไปเรื่อยจนถึงบริเวณที่ช่างเขากำลังสลักหินกันอยู่ โดยความอยากรู้จึงเดินเข้าไปถามช่างคนหนึ่งที่กำลังใช้ค้อนตอกสลักหินด้วยท่าทางขึงขัง หน้านิ่วคิ้วขมวดเหงื่อท่วมตัวว่า นี่น้อง ทำอะไรน่ะ ช่างคนนั้นก็ตอบโดยไม่เงยหน้าด้วยทีท่าไม่พอใจว่า ก็กำลังสลักหินอยู่ไม่เห็นหรือไง ไม่น่าถาม ชายคนนั้นจึงรีบเดินหนีไป เพราะกลัวโดนช่างคนนั้น มาสลักที่ตัวของแกแทนหินก็เป็นได้ พอเดินมาอีกสักพักหนึ่งก็มาเจอช่างอีกคนที่เหงื่อกำลังท่วมตัว กำลังสกัดหินอยู่เหมือนกัน เขาจึงถามเหมือนคนแรกว่า น้องๆทำอะไรอยู่น่ะ ช่างคนนั้นเงยหน้ามาตอบแบบไม่แยแสว่า อ๋อ กำลังทำมาหากินอยู่ ชายคนนั้นพอได้ยินก็เลยเดินชิ่งออกมา พอเดินไปอีกหน่อย ก็ไปเห็นชายกลางคนกำลังง่วนอยู่กับการสลักหิน อย่างใจจดใจจ่อเหงื่อท่วมตัว แต่สีหน้าของเขากลับยิ้มแย้มแบบมีความสุข จึงถามเขาไปว่า พี่พี่กำลังทำอะไรน่ะ ช่างคนนั้นก็เงยหน้าตอบอย่างยิ้มแย้มและภาคภูมิใจว่า อ๋อ ผมกำลังสร้างโบสถ์ครับ วัดในชลบุรีนี่แหละ มาว่าจ้างโรงงานให้สกัดสิงโตเชิงบันไดโบสถ์ ผมงี้ชื่นใจจริงๆ ได้มีโอกาสฝากฝีมือไว้แถมได้บุญด้วย หลังจากชายคนนั้นได้สอบถามพูดคุยกับช่างคนโน้นคนนี้จนพอใจ เขาก็เดินกลับไปขึ้นรถ แล้วขับไปเที่ยวหาดบางแสนต่อ เรื่องเล่านี้ สื่อให้เห็นว่า ในการทำงานทุกอย่างย่อมต้องเหน็ดเหนื่อยเหมือนกัน แต่ถ้ามีอารมณ์ในขณะทำงานต่างกัน ผลที่ออกมาก็จะต่างกันชนิดหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว กล่าวคือในขณะทำงานนั้น หากจิตใจมุ่งไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศล ในทางที่เป็นศิลปะ ก็จะได้ความสุขจากการทำงาน ทำงานอย่างเพลิดเพลิน และได้ผลงานที่ประณีตวิจิตรงดงาม เพราะทำงานด้วยจิตที่วิจิตร ผลงานที่ออกมาย่อมทำให้เกิดความสุขและความภาคภูมิใจ ในทางตรงกันข้าม หากว่าทำงานด้วยคิดแต่เพียงจะรับค่าจ้างท่าเดียว ไม่คิดถึงเรื่องผลงาน ผลงานจะเป็นอย่างไรก็ช่าง ขอให้เสร็จเสร็จไปเป็นใช้ได้ ก็จะทำงานด้วยอารมณ์ไม่ดี อารมณ์เสีย อารมณ์บูดตลอดเวลา เมื่อทำงานด้วยจิตที่อารมณ์บูดอารมณ์เสีย ก็จะเหนื่อยเร็ว อยากให้งานนั้นเสร็จหรือให้หมดเวลาไปเร็วๆ ทั้งจะไม่มีความสุขในการทำงานนั้นเลย ในการทำงานทุกอย่างนั้น ถ้าปรับความคิดให้ชอบงานที่ทำ คิดถึงผลงานมากกว่าผลเงิน และสนุกกับการทำงานได้ ย่อมจะเหนื่อยน้อยลง หรือไม่เหนื่อยเลย ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องเล่าสอนใจในคลิปนี้ ปูก็ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะ ให้ช่วยกันกดถูกใจ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่องปูกันด้วย เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับปู จะได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้ฟังกัน สุดท้ายนี้ ปูก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี เจอคนที่ดี มีโชคมีลาภเข้ามามากมาย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาด้วยเทอญ